แนนสวัสดีครับ วันนี้จะมาเปิดเจ้า dinosaur เอ้ย ไม่ใช่ crocodile นะฮะจะมีสีเหลืองแล้วก็สีฟ้า สีเขียว ได้สีอะไร ว้าว ได้สีเหลือง นะครับ ไป เราต้องเปิดตัวสีเขียวคู่กับเขาด้วย เอ้ย ดูสิ คู่กันเป็นเพื่อนเป็นเพื่อนกัน นะ ไทเซราท็อป พิก ไทเซราท็อป เดี๋ยววิ่งคู่กัน อันนี้ก็ robot dinosaur อันนี้ก็ zebra
ชีต้าเห็นจากมาทำ
โอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า
บ้าน
bye bye